ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม สวัสดีครับ ผมนายสิทธิกรนาเบ้า หรือชื่อเล่นว่าฟองเบียร์ รหัสนิสิต หกศูนย์สองหนึ่งหนึ่งแปดสามหนึ่ง เรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยม.พะเยาครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด อะไรกันนะที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิป ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตากครับ มีเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจช่วงหน้าหนาวที่แบบตั้งแคมป์ดูน้ำตก วิวธรรมชาติสวยงามมากครับ ยังไงก็ขอทุกคนไปรับชมกันเลยนะครับ
ปะ ตามผมไปเจ็ดที่เที่ยวตาก ขึ้นม่อนดูหมอก ลุยน้ำตกชมป่าสวยกันดีกว่า สถานที่แรกนะครับ ม่อนคูบาใส ม่อนคูบาใสตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่เมย อำเภอท่าสองยาง ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ เจ็ด กิโลเมตร เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกยามเช้า และพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง สามารถนำเต็นท์มากางนอนได้แบบชิลๆ แบบเป็นครอบครัวนำเต็นท์ไปกางชมหมอก หรือว่าเป็นที่พักข้างทางได้แบบสวยงามมากครับ เหมาะกับคนรักธรรมชาติแต่ไม่อยากสมบุกสมบันมากนัก สถานที่ที่สอง ม่อนทูเล ม่อนทูเลหรือดอยทูเล ยอดเขาที่สูงที่สุดในอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ด้วยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร โดยชาวปากาเกยอ เรียกภูเขาแห่งนี้ว่า ทูเลโค ที่แปลว่าภูเขาสีทอง ชาวปากาเกยอเป็นชาวเขานะครับ ที่อาศัยอยู่บนเขาแถวนั้น เนื่องจากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม ทุ่งหญ้าสีเขียวขจีตามทิวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม งดงาม ท่ามกลางทะเลหมอก และอากาศที่หนาวเย็นสำหรับเส้นทางการเดินนะครับ ค่อนข้างชัน ต้องไต่ระดับความสูงตามสันเขาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นควรฟิตร่างกายมาดีๆนะครับ ไปสถานที่ที่สามต่อเลยนะครับ ดอยหัวหมด ดอยหัวหมด อยู่ในเขตอำเภออุ้มผาง ลักษณะเป็นภูเขาหินปูนทอดตัวเป็นแนวยาว หลายลูกๆ ติดต่อกัน บนยอดดอย ยอดนี้จะไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับปกคลุมด้วยต้นหญ้าหรือไม้ทนแล้ง จะเป็นพืชแบบ หญ้าหรือว่าเป็นเป็นพุ่มไม้นะครับทำให้มองเห็นวิว ได้รอบทิศทางไฮไลท์คือการชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับท่ามกลางทะเลหมอกยามเช้า ควรไปถึงจุดชมวิวในช่วงเวลาตีห้าถึงหกโมงเช้านะครับ เพราะว่าในช่วงเวลานี้หมอกจะ เยอะและก็จะเห็นเป็นทอดยาวเหมือนทะเล ส่วนสถานที่ ส่วนสถานที่ที่สี่นะครับ น้ำตกพาเจริญ น้ำตกพาเจริญตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองแม่สอด ลักษณะเด่นคือ เป็นน้ำตกที่ไหลลดหลั่งลงมา เป็นชั้นเล็กชั้นน้อย มากถึง เก้าสิบเจ็ด ชั้น ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ เหมาะกับการท่องเที่ยว น้ำตกพาเจริญที่สุด เพราะนอกจากน้ำจะใสสะอาดแล้ว ปริมาณน้ำยังมีมาก พอที่จะไหลเป็นสายให้ชมมากกว่าฤดูกาลอื่นๆ น้ำตกพาเจริญนะครับ เป็นน้ำตกที่มีระดับชั้นถึง เก้าสิบเจ็ด ชั้น แต่ละชั้นก็จะเป็นหินนะครับ ที่เป็นเหมือนหน้าผา แบ่งมาเป็นชั้นชั้นชั้น และน้ำก็ไหลลงมาจากบนเขานะครับ สวยมากครับ เป็นสถานที่ที่แบบ ต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับ ผมแนะนำครับ ต่อไปเป็น สถานที่ห้านะครับ สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีครับ คือหรือสะพานแขวนของจังหวัดตากเองนะครับ สะพานแขวนข้ามแม่น้ำปิงนี้นะครับ สร้างขึ้นเมื่อ สองร้อย ปี เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร เชื่อมต่อระหว่างเมืองตากกับ ตำบลป่ามะม่วง ซึ่งที่นี้เป็นจุดชมวิวแม่น้ำปิงขนาดพระอาทิตย์ตกดินได้โรแมนติกที่สุด และมีจะมีการประดับไฟในช่วงกลางคืนดูสวยงามมากขึ้นไปอีกครับ ในสะพานแขวนนี้นะครับ ผมก็ เห็นตั้งแต่เด็กจนโตแล้วนะครับ เป็นสะพานเป็นสะพานแขวนที่อยู่มานานแล้วครับ เป็นจุดชมวิวตอนเย็นนี่แบบสวยงามมากเลยนะครับ ตอนพระอาทิตย์ตกดิน และผู้คนเขาก็จะไปเดินเล่นสะพานแขวนกัน เป็นเหมือนเป็นจุด ที่ ชาวบ้านหรือว่า นักท่องเที่ยวจะมาแวะถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ต่อไปเป็นสถานที่ที่หกนะครับ น้ำตก ปิตุโกนะครับ น้ำตก น้ำตกปิตุโกนะครับ ตั้งอยู่บนดอยเทือกเขา สามหมื่นในเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง เป็นน้ำตกขนาดใหญ่สูงกว่า ห้าร้อย เมตร หรือเกือบสองเท่าของตึกใบหยก นอกจากความสวยงามและอลังการของตัวน้ำตกแล้วนั้น ที่นี้ยังแฝงไว้ด้วยความโรแมนติก เพราะเมื่อเมื่อมอง จากระยะไกลจะเห็นน้ำตกที่มีระยะลักษณะคล้ายรูปหัวใจ จึงถูกเรียกขานว่าน้ำตกรูปหัวใจ และน้ำตกนี้นะครับ เป็นน้ำตกที่แบบเหมือนสื่อความรัก ที่เหมือนจะมีตำนานหรือว่าอะไรด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบ แต่เป็นน้ำตกที่สวยที่หนึ่งเลยครับ ต่อไปมาสถานที่สุดท้ายกันนะครับ สถานที่เจ็ด สถานที่ที่เจ็ด น้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอซูอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ซึ่งเกิดจากลำห้วยหลักสองสายคือห้วยทีเคโก หรือห้วยกอทอ ไหลผ่านช่องเขาขาด แล้วทะยานลงสู่หน้าผาสูงชัน รถไหล รถไหล เป็นชั้นๆ อย่างสวยงามท่ามกลางป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ และน้ำตกทีลอซูนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของโลกติดอันดับเจ็ดเลยนะครับ เป็นที่ภาคภูมิใจของจังหวัดตากมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็กับเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับกับเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวที่ฟองเบียร์มาแนะนำในวันนี้
ที่เข้ามาชม
ทุกคนรู้ไหมครับว่าในเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวนี้ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ ในจังหวัดตากที่ฟองเบียร์ไม่ได้เอามาแนะนำทั้งสวยและน่าชื่นชมในธรรมชาติแบบมีสิ่งมากมายครับ ทั้งสะพานแล้วก็มีต่อคนจีน ยังมีวัดอีกมากมายนะครับ ที่ฟองเบียร์ไม่ได้มาแนะนำยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนมาชมคลิปในวันนี้ขอขอบคุณครับ